ลันตาเป็นชื่อเกาะขนาดใหญ่ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา มีเกาะใกล้เคียง คือเกาะลันตาใหญ่ ลันตาน้อย และเกาะกลาง รวมไปถึงหมู่เกาะห้า เกาะรอกนอก เกาะรอกใน และเกาะไห เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ จุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวทางทะเลของไทย ที่ติดอันดับหนึ่งในหกเกาะ จากนิตยสารระดับโลก ที่นักท่องเที่ยวยุโรปและสแกนดิเนเวีย ให้ความสนใจมาท่องเที่ยวและพำนักระยะยาว ที่นี่ด้วยภูมิประเทศเขาสูง และที่ราบเชิงเขาติดชายทะเล ตลอดจนวิถีชีวิตผู้คน ที่มีชุมชนดั้งเดิมอยู่อาศัยนับร้อยปี ล้วนเป็นสิ่งดึงดูดที่น่าหลงใหล เป็นพื้นที่ที่สมบูรณ์ ด้วยผืนป่าดงดิบ มีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ และชุมชนโบราณศรีรายา ที่ชาวพุทธ มุสลิม จีน และชนเผ่าพื้นเมืองอุรักดาโวย อาศัยร่วมกันมายาวนานกว่าร้อยปี ในอดีตเกาะลันตา เป็นเมืองท่าที่ชาวจีนและชาวอาหรับ ผู้แล่นเรือค้าขายในน่านน้ำภูเก็ต ปีนัง สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย แวะขึ้นมาพักและทำการค้าขาย ส่งผลให้เกาะลันตา มีความสำคัญในฐานะของศูนย์กลางของการเดินเรือ และเป็นเมืองหน้าด่านเล็กๆ สำหรับเก็บภาษีทางน้ำ และการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าทางทะเล ที่ติดต่อเชื่อมโยงกับต่างประเทศ ทั้งปีนัง สิงคโปร์ และเมียนมา ประชาชนในเกาะลันตา มีอาชีพเกษตรกรรม ประมง ควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวที่เริ่มมากขึ้น เป็นรายได้หลักในช่วงโควิด สิบเก้า หลังจากมีนโยบายและส่งเสริมการท่องเที่ยว การส่งเสริมให้จังหวัดกระบี่ เป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยว ส่งผลให้เกาะลันตาเป็นที่รู้จักมากขึ้น และเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้จังหวัดกระบี่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่ต่ำกว่าปีละ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท และข้อมูลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีปริมาณนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเกาะลันตา มากกว่า สอง ล้านคนต่อปี เกิดโรงแรมและรีสอร์ทในเกาะลันตา มากกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า แห่ง และห้องพัก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ห้อง โดยนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางด้วยแพขนานยนต์จากแผ่นดินใหญ่ ไปยังท่าเรือที่เกาะลันตา และมีสะพานสุลันตาเชื่อมระหว่างเกาะลันตาใหญ่กับเกาะลันตาน้อย อย่างไรก็ตามช่วงก่อนโควิดมีผลสำรวจว่าเกาะบางเกาะในพื้นที่เกาะลันตา เริ่มมีการใช้ประโยชน์ หรือเกินขีดความสามารถรองรับการท่องเที่ยว ทางด้านนิเวศวิทยาและสิ่งแวดล้อม เช่นการรองรับนักท่องเที่ยวของเกาะลันตาใหญ่ที่เหมาะสม ควรอยู่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดสิบเจ็ด คนต่อช่วงเวลา และยังพบว่ามีอัตราการใช้น้ำประปา มากกว่า หนึ่งล้านสองแสนลิตรต่อวัน ซึ่งถือว่ามีผลกระทบในระดับปานกลาง หลังจากสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลาย นักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ เริ่มแสวงหาแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ เดินทางมาท่องเที่ยวมากขึ้น โอกาสที่จะเกิดขึ้นเกาะลันตา และการพัฒนามีหลายด้าน เกาะลันตายังมีทรัพยากรทางการท่องเที่ยว ที่หลากหลายและยังสมบูรณ์ เงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อน มีชื่อเสียงติดระดับโลก และยังได้ชื่อว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวฟรีไดฟ์เป็นแห่งแรกของประเทศไทย ทำเลของจังหวัดกระบี่อยู่ติดกับหลายจังหวัด ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน สามารถเป็นฮับเชื่อมโยงการท่องเที่ยวได้ทั้งระบบได้ การเปิดเสรีการค้าบริการอาเซียน ช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจในการส่งออกสินค้าและบริการ ด้านอาหารฮาลาลให้นักท่องเที่ยวในกลุ่มอาเซียนและกลุ่มตะวันออกกลาง เพราะคนในพื้นที่เป็นมุสลิมร้อยละแปดสิบ ทิศทางสำหรับการท่องเที่ยวหลังโควิด และเทรนด์การท่องเที่ยวสังคมสูงวัยโลก สอดคล้องกับแนวคิดลันตา Go Green และที่สำคัญ ที่นี่เกิดกลุ่มภาคธุรกิจโรงแรม การรวมกลุ่มสมาคมต่างๆ ทั้งชุมชน รัฐ และปฏิญญาอ่าวลันตา เชื่อมโยงท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อม อย่างไรก็ตาม เกาะลันตากำลังเผชิญกับข้อท้าทายหลายอย่าง โจทย์เดิมที่กลับมาให้ต้องเร่งแก้ไขและอาจเพิ่มความรุนแรง คือการขยายโครงสร้างพื้นฐาน ภาคการท่องเที่ยวกับภูมิศาสตร์ของเกาะ ไม่เพียงพอกับการรองรับปริมาณการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้น จำเป็นต้องจัดการเร่งด่วน ล่าสุด อาจเกิดสะพานเชื่อมตำบลเกาะกลาง ฝั่งแผ่นดินใหญ่ไปยังตำบลเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ ระยะทาง สองพันสองร้อยสี่สิบ เมตร มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางข้ามเกาะ คาดว่าจะเป็นปัจจัยเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ เช่นผู้ประกอบการมาลงทุนมากขึ้น ทำให้เกาะลันตาเกิดการขยายตัว และอาจส่งผลต่อการจราจรติดขัดในบางเส้นทาง รวมทั้งโจทย์การจัดการด้านขยะที่มีมากกว่า สี่แสนตันต่อวัน และอาจเพิ่มขึ้นตามการเติบโตของการท่องเที่ยว